มาอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นการสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายนะครับ ที่จะจัดส่งของอุปโภคบริโภคให้แก่ทหารแนวหน้าและผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะฮะอืม
ค่ะที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศค่ะ ก็ให้การสนับสนุนภาคีเครือข่ายในภารกิจจัดส่งสิ่งของอุปกรณ์บริโภคให้แก่ทหารแนวหน้า แล้วก็ผู้ที่รับผลกระทบจากสถานการณ์บริเวณชายแดนค่ะ
อืม
โดยท่านพลอากาศตรีสมบัติวงศาโรจน์ค่ะ ผู้อำนวยการนะคะสำนักกิจการพลเรือนและประชาสัมพันธ์กรมกิจการพลเรือนทหารอากาศค่ะ ท่านเป็นผู้แทนเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศนะคะ รับมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคค่ะ จากท่านพลอากาศเอกประจินจั่นตอง
อืม
อดีตผู้บัญชาการทหารอากาศในฐานะประธานมูลนิธินวัตกรรมเพื่อชุมชน โดยสิ่งของอุปโภคบริโภคเหล่านี้ค่ะ ประกอบด้วยข้าวสาร อาหารสำเร็จรูปค่ะ น้ำดื่ม หน้ากากอนามัย รวมถึงยารักษาโรคค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะร่วมส่งกำลังใจให้กับทหารแนวหน้า และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์บริเวณชายแดนค่ะ
อืม
ก็เปิดไปรับบริจาคกันที่ปั๊มน้ำมันบางจากแจ้งวัฒนะที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
อ่า กับสิ่งของเหล่านี้นะครับก็จะส่งผ่านกองทัพอากาศนะครับไปยังผู้ได้รับผลกระทบนะโดยตรงนะ
ค่ะ